เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับข่าวกำลังมาแรงนะครับ ทั้ง เอ เอ็ม ดี Ryzen Series นะครับ เจ้าตัว ห้า กับเจ้าตัว สาม ที่กำลังจะออกมา และ อาร์ เอ็กซ์ ห้าร้อย Series หรือแม้แต่ จี ที เอ็กซ์ สองพัน นะครับ แต่วันนี้นะครับมีข่าว แรม DDR5 นะครับกำลังจะออกแล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าจะมาให้เห็นกันในปี สองพันสิบแปด นะครับ โดยจะมีความเร็วที่สูงกว่า แรม DDR4 สอง เท่า จัดการพลังงานได้ดีขึ้นและมีความละเอียดเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า ก็คือเจ้าตัวชิปดำๆที่วางอ่ะ สมมติแผ่นละหนึ่งจิกอ่ะ มันจะวางติดกันได้ละเอียดขึ้น สอง เท่านั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยความจุมันก็เลยมากขึ้นนะครับ ซึ่งน่าจะราวๆใบละ สามสิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยทีเดียว ซึ่งราคาก็คงจะสูงมากนะครับ ก็อาจจะพบได้แค่ในกลุ่ม High End Gamer หรือว่า Workstation เท่านั้นนะครับ แต่คิดว่าราคาเนี่ยน่าจะ drop จนแตะถึงในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วน แรม DDR4 ก็อาจจะได้ลดกันนะครับในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ เพราะว่าใกล้จะตกรุ่นแล้วนะครับ สำหรับใครที่คิดจะซื้อ DDR4 เพิ่มเนี่ย คุณก็อาจจะรอ ถ้ารอได้นะครับ ถึงปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ก็ซื้อ แรม DDR5 มาใช้กันดีกว่านะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า เอ เอ็ม ดี เพิ่งจะมีบอร์ดรองรับ แรม DDR4 แรม DDR5 มาเหมือนกับตบหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังว่า Ryzen เจ็ดหน้าจะรองรับ DDR5 ได้นะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ ซับแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ